สวัสดีครับผมวีระทับทิมทองประธานอ๊อดน้ำแข็งหลอดจังหวัดชัยนาท
เรียนของเรานะครับโรงเรียนชัยนาทวิทยาคมนะเพราะแล้วความสามารถที่ไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าความพร้อมของนักกีฬาร่างกายพร้อมไหมนะการที่ให้เกิดความพร้อม
ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมจากอุทัยและก็ชัยนาท นะครับเป็นฟุตบอลคู่พิเศษนะครับร่วมแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์บุญมาม่วงภูและก็อาจารย์บารมีคงฤทธิ์ นะครับจากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมทั้งสองท่าน ครับนักกีฬาเคารพท่านประธานพิธีครับ ครับได้ นักกีฬาตั้งแถวตองลึกนะครับเป็นแถวเกียรติยศของทั้งสองด้วย นะครับตอนนี้เดินผ่านแถวเกียรติยศของนักกีฬาฟุตบอล นะครับเพราะว่าอาจารย์ทั้งคู่นี่ก็ชอบในเรื่องของกีฬาฟุตบอลในเชิญท่านนะครับรองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็ได้เชิญคุณวีระทับทิมทองด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับประธานเจนิฟูดจังหวัดชัยนาท นะครับได้มอบช่อดอกไม้ให้กับท่าน
ครับได้ช่อได้มอบช่อดอกไม้ให้กับท่านอาจารย์บารมีคงฤทธิ์นะครับ และอาจารย์บุญมา ม่วงพงศ์นะครับนี่เห็นไหมฮะอาจารย์บารมี ได้รับตำแหน่งใหม่นะครับเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมและอาจารย์บุญมาม่วงพงศ์เนี่ยก็ได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ากลุ่มงานนะครับ นี่มีทีม ฟุตบอลจาก จังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีด้วยกับทีม ชัยนาทนะครับก็คือเจนิฟูดจังหวัดชัยนาทนะครับก็ทุกคนก็ร่วมแสดงความยินดีมากเลยครับก็ขอบพระคุณทั้งสองทีมเลยนะฮะตลอดจนนักกีฬาเจนิฟูดจังหวัดชัยนาทของเรานะครับ ก็ฝึกซ้อมกันมาพอสมควรเพื่อจะไปตามการแข่งขัน ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็มาแสดงความยินดีนะในภาพนี้ก็เห็นไหมมอบให้กับอาจารย์บารมีครับผมประธานอ๊อดน้ำแข็งหลอดจังหวัดชัยนาท ประธานเจนิฟูดจังหวัดชัยนาทมอบให้ด้วยใจเพราะท่านอาจารย์บารมี นะนี่ก็มอบให้อาจารย์ บุญมานะครับผมอาจารย์บารมีเนี่ย นำเรียนนิดนึงท่านเล่นกีฬาฟุตบอลเจนิฟูดกับ ทีมจังหวัดชัยนาทมานานพอสมควรนะปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ ร่วมแรงร่วมใจนะเสียเหงื่อเสียแรงเสียเวลากันนะครับโดยใจรักกันพวกเราจะไม่ทิ้งกันนะครับก็นักกีฬา เจนิฟูดจังหวัดชัยนาทก็มาแสดงความยินดี กับท่านอาจารย์บารมี คงฤทธิ์ของเราเลยนะครับเต็มที่เลยครับเห็นไหม เห็นไหมโอ้ทีม ฟุตบอลจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัด ชัยนาทเจนิฟูดชัยนาทเนี่ย ตั้งแถวเป็นกองเกียรติยศเลยนะครับ ให้กับ อาจารย์บารมีเลยนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับถ้าอาจารย์บารมี ก็ขอให้นะฮะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทีมทีมงานของเรานี่ครับมีประตูนะครับ ดาบยิ้มหรือบักเต็บเนี่ยก็มาช่วยกันนี่ก็มีพี่เน่าพี่นูเห็นไหมนี่ก็ช่วยกันคนในชัยนาทนี่หมวดรุดนะครับนี่ก็เพื่อนรักกันเล่นกันมาต่อเนื่องตั้งแต่เด็กแล้วนี่พี่อ้วนอ้วนหัวรอนี่ก็มี นี่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่มีอาจารย์สุชาติ ช่วยกันนะฮะอยู่หนองมะมง มาร่วมแรงร่วมใจพี่เน่านี่ก็โอเคเลยเล่น กองกลางได้ดีนะครับมีความตั้งใจ อาจารย์ไพบูลย์อาจารย์ไพฑูรย์นะฮะเห็นไหมในในภาพนี่ นี่ประธานออสน้ำแข็งหลอดจังหวัดชัยนาทก็อ้วนไปนิดนึงแต่ใจรักครับไม่ทิ้งพี่น้องประชาชน คนชัยนาทนะครับเห็นไหมฮะนี่ ดูฮะความตั้งใจมุ่งมั่นดูหน้าตาก็รู้ใช่ไหมฮะว่าเขาเป็นคนยังไงแต่ขอไม่ให้ทุกคนมีความจริงใจนะครับเนี่ยก็มอบ ช่อดอกไม้ให้อาจารย์บารมี นะแสดงความดีๆนี่อาจารย์บุญมานะครับ ชื่นใจเห็นแล้วชื่นใจเห็นไหมครับรอยยิ้มหมอนี้มอบเสื้อ ทีมให้กับนักกีฬาฟุตบอลนะครับอาจารย์ยศนะ นี่นี่อาจารย์สอนผมมาเนี่ยอาจารย์ชไหน นะครับฟงสนุนก็โอเคเลยเห็นไหมฮะนี่มอบเสื้ออาจารย์ไพบูลย์เลขาผม ช่วยงานได้ดีมากเลยครับท่านนี้ พี่ปีเตอร์นี่ประตู หรือผู้เล่นได้ทุกอย่างนะครับมีความตั้งใจนี่พี่มนัสเป็ดพะโล้ของเรา รูปร่างหล่อเอาจริงเอาจังนะครับไม่พูดมาก นี่ นะครับพี่เต้นะอยู่ดักขนนนี่ก็มีความเนี่ยนี่พี่มนูนะครับ พอตลาดนัดเราเนี่ยมีความจริงใจครับตั้งใจ นี่ พี่เน่านี่ข้าวแกงนะครับร้านข้าวแกงอย่างดีอร่อยมากๆเลยนะครับ นี่ท่านผอ.กนกธกส นะผอ.เขตธกสแล้วครับนี่ นี่อาจารย์กุ้งนะครับนี่ก็ ผู้ฝึกสอนที่ดีนะครับก็มีความตั้งใจอาจารย์ ไพฑูรย์นะครับดูแลเรื่องสนามให้เรานะครับ พี่ชอนี่เล่นกันมาตั้งเจ็ดปีแล้วครับตั้งใจตั้งใจดีครับ นี่อ่า ดาบ แก่นนะครับอันนี้ แบะใช่ไหมเล่นกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนี่กำนัน นะครับ กำนันเทียนชัยหรือเสือโฮกเองนี่ เทิงไปทุงเที่ยงเนี่ยเพื่อนรักกันเล่นกันมาด้วยกันนะครับแต่เด็ก นี่ก็ขอบคุณท่าน ผู้พันคำลนมากครับจากตาคีนะมาช่วยกัน อาจารย์สุชาตินะช่วยช่วยกันเห็นไหมครับเนี่ยทุกคนมีความตั้งใจนี่ทีมมีมากเพื่อนรักกันเนี่ยก็ขอมาเล่นด้วยกันฟุตบอลไม่ทิ้งกันไปไหนกันนี่บักเตฟเราประตูเรามีต่อเนื่องนะครับพี่น้อง ดูดูครับเห็นไหม ทีมเราร่วมแรงร่วมใจกันดีแต่ทำไมอ่ะเราต้องรักกันเนี่ยดูการวอร์มของพี่นัทดูท่าเห็นไหมเนี่ยยืดเส้นยืดเส้น ไม่ธรรมดาเนี่ยพี่ชอของเรา อยู่มโนนมนี่ความตั้งใจขี้น้อยใจนิดนึง นี่ พี่เตะนะโอเคเลยดูดูครับมีการยืดเส้น จานจานกุ้งพายืดเส้นอยู่เห็นไหมครับเนี่ย ตั้งใจกันดี ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มีความตั้งใจก็ขอให้ สู้นะ มีโอกาสก็ทำกันเต็มที่ ผมก็จะดูแลนะครับทุกคน เท่าที่ผมจะสามารถดูแลได้แต่ขอให้ทุกคนมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์กัน อย่าทิ้งกันอย่าแทงข้างหลังอย่านินทาอย่าว่าร้ายกันมีอะไรปรึกษากันอย่าตัดสินใจโดยโดยตัวเองนะครับขอบคุณมากครับโชคดีครับสวัสดีครับ